เปิดร้านเองคนเดียว เหนื่อยไหม ทั้งตอบลูกค้า ทั้งวางแผนโปรโมท ออกใบเสร็จ สรุปยอดขาย จดบัญชี และซื้อของเข้าร้าน ถ้าอยากให้ร้านเล็กๆของคุณเนี่ยทำงานได้แบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องจ้างใครเพิ่ม มาดู Workflow ตัวอย่างที่คุณทำเองได้ด้วย n8n บน Raspberry Pi หรือ IRIV Smart Hub ที่ใช้ต้นทุนน้อยและใช้งานได้จริง ตัวอย่าง Flow แรกก็คือ Chatbot ที่ตอบลูกค้า 24 ชั่วโมง รับข้อความจากช่องทางต่างๆ แล้วส่งให้ AI ช่วยตอบลูกค้า หรือถ้าลูกค้าขอจองคิว ก็ให้บอทบันทึกลงใน Google Calendar ของร้าน และให้แจ้งเตือนเราได้ด้วย ไม่ต้องเฝ้าแชทตลอดเวลา 2 ก็คือการโพสต์โปรโมทร้านในหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ตั้งค่าเวลาโพสต์ Facebook TikTok IG และก็ YouTube เพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการของเรา โดยจะเลือกไฟล์ในโฟลเดอร์หรือ Google Drive ที่เราเอาข้อมูลไปใส่ไว้ ซึ่งจะทำให้เหมือนร้านดู Active ตลอดทั้งวัน ต่อมาคือการออกใบเสร็จอัตโนมัติ คือถ้ามีการโอนเข้า ระบบจะสร้างใบเสร็จให้เป็น PDF จากนั้นปริ้นออกมาหรือจะส่งให้ลูกค้าทาง LINE หรืออีเมลก็ได้ แบบมืออาชีพโดยไม่ต้องพิมพ์เอง หรือแม้กระทั่งการสรุปยอดใช้จ่าย หรือยอดโอนเข้ารายได้ในแต่ละวัน เมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้าหรือใช้บริการที่ร้าน รวมทั้งการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของร้านได้ด้วย และทั้งหมดนี้นะคะคือ flow ตัวอย่างของ n8n ที่สามารถทำให้ธุรกิจเล็กๆของคุณ Smart ขึ้นได้ ด้วยการรันบน Raspberry Pi หรือ IRIV Smart Hub CM5 ที่ต้นทุนต่ำและกินไฟน้อยค่ะ สามารถเปิดได้ทั้งวันให้ระบบรันได้อัตโนมัติ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้เลยค่ะ Cytron Thailand